ใครมีปัญหาบ้างคะเวลาที่จะเตรียมดินทำอย่างไร ครูพิสมัยจะสอนมือใหม่นะคะวิธีการเตรียมดินอย่างไรให้ต้นยางโตดีและก็มีปัญหาเกี่ยวกับ เป็นโรครากนะคะ ถ้าทุกคนได้รู้ เคล็ดลับตรงนี้ก็จะช่วยให้ในการที่จะทำให้ต้นยางเราโตได้ค่ะเราปลูกต้นยางก็จะโตดีนะคะ สำคัญที่สุดก็คือติดกระดุมเม็ดแรกให้ได้ค่ะถ้าติดกระดุมเม็ดแรกได้ กระดุมเม็ดต่อๆไปก็จะง่ายแล้วค่ะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าทำอย่างไรวันนี้ครูพิสมัยมีคำตอบค่ะ ครูพิสมัยนะคะ ตั้งใจที่จะมาสอนให้ชาวสวนยางได้ทำสวนยางแนวใหม่ค่ะตรงนี้ ก็นำความรู้จากที่ครูพิสมัยมีประสบการณ์การทำงานมา 35 ปีจากหน่วยงานภาครัฐนะคะเป็นหน่วยงานระดับประเทศนะคะแล้วก็มีโอกาสนะคะได้ไปทำงานร่วมกับต่างชาติค่ะในเวทีนานาชาติในระดับโลกเลยนะคะก็จะนำความรู้ตรงนี้แหละค่ะมาช่วยพี่น้องชาวสวนยางค่ะ ครูพิสมัยมีโอกาสได้ไปคลุกคลีกับเกษตรกรตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยนะคะไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศนะคะ เพื่อที่จะนำเอาประสบการณ์ที่ครูพิสมัยมีนะคะไปช่วยให้ชาวสวนยาง ได้จับเงินล้านกันค่ะ เพราะว่าครูพิสมัยตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางนะคะที่มีความรักในอาชีพของตัวเองมีความภาคภูมิใจในการทำสวนยางได้มี รายได้ที่มั่งคั่งขึ้นนะคะอันนี้เป็นปณิธานที่ครูพิสมัยตั้งใจมากเลยค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ โดยเฉพาะการแชร์จะช่วยเปิดการมองเห็นแล้วก็ได้ส่งความรู้ดีๆไปกับให้เพื่อนชาวสวนยางแล้วก็คนที่ สนใจการทำสวนยางนะคะที่วางแผนที่จะปลูกยางในอนาคตนะคะ และ ขอเสียงของชาวสวนยางนะคะคนที่คิดจะทำสวนยางคนที่ทำสวนยางไปแล้ว ช่วยกดหนึ่งให้ครูพิสมัยด้วยค่ะ ให้เป็นกำลังใจนะคะครูพิสมัยจะได้มีกำลังใจนะคะที่จะ ทำงานตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรมีคอมเมนต์อะไรก็ส่งเขียนมาที่คอมเมนต์ได้นะคะครูพิสมัยยินดีที่จะตอบให้ทุกคนนะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะคะ เทคนิคการเตรียมพื้นที่ปลูกยางอย่างไรให้ยางโตดีค่ะ อันนี้สำคัญค่ะที่ครูพิสมัยพูดว่าเป็นบันไดขั้นแรกค่ะเป็นกระดุมเม็ดแรกที่เราจะทำให้การปลูกยางของเราเนี่ยสำเร็จนะคะ นี่ค่ะสำหรับการเตรียมพื้นที่ปลูกยางนะคะ เราเตรียมพื้นที่ปลูกยางเพื่ออะไรคะ อันแรกกันนะคะก็คือ เพื่อ ทำลายตอไม้ต่างๆนะคะ ในพื้นที่ของเราเราอาจจะเคยปลูกยางมาก่อนก็ได้แล้วก็ทำลายกำจัดตอไม้ออกไปหรือว่าเป็นพวกไม้อื่นๆนะคะพวกไม้ป่าต่างๆอาจจะเปลี่ยนพื้นที่จะปลูกยูคามาปลูกยางหรือว่าทำไร่ต่างๆนะคะไร่มันบ้างไร่อ้อยไร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เรา ที่เราจะเปลี่ยนมาปลูกยางเราก็ต้องเอาตอไม้เอาเศษไม้ออกให้หมดนะคะอันนี้สำคัญนะคะเพราะว่ามันจะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งมีหลายๆอย่างเดี๋ยวครูพิสมัยจะเล่าให้ฟังเรื่อยๆนะคะว่าถ้าเราไม่เอาตอไม้เราไม่ทำเอาเศษไม้ออกไปมันมีผลเสียมากนะคะสำหรับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่ฝนตกชุกนะคะ แล้วก็ทีนี้พอทำเอาตอไม้ออกให้หมดแล้วนะคะตรงนี้นะก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือไถพลิกหน้าดินค่ะ ไถพลิกหน้าดินเพื่อตากนะคะให้กำจัดเชื้อราอันนี้ก็จะเป็นเราก็จะใช้รถไถนะคะรถไถเราก็จะมี2อย่างคือไถพลิกดินอันนี้ก็คือผาน3ก็คือจะมีจาน3อันอันนี้จะไถแล้วก็กดลงไปลึกนะคะถึง30เซนติเมตรนะคะแล้วก็ไถ ให้ดินที่อยู่ข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะคะอันนี้มีประโยชน์นะคะจำเป็นนะคะว่าเราจะต้องพลิกหน้าดินเพราะว่าเราจะกำจัดเชื้อราต่างๆนะคะแล้วก็เอาเศษไม้เล็กๆออกไปนะคะที่หลงเหลือในดินนะคะ อันนี้คือสำคัญนะคะครูพิสมัยก็ได้ไปเจอเกษตรกรเหมือนกันค่ะว่าเขาบอกว่าเขาอยากจะ อนุรักษ์ธรรมชาติจังเลยเขาไม่อยากจะไถ ได้ไหม ครูพิสมัยก็บอกว่าได้ถ้าจะทำอย่างนั้นแต่ว่ามีวิธีป้องกันวัชพืชอย่างไรและถ้า มีปัญหาตรงนั้นมีปัญหาฝนตกชุกมีเชื้อราอาจจะทำให้โรครากเน่าหรือว่าเป็น โรครากขาวโรคอะไรต่างๆเนี่ย ทำให้ต้นยางแสดงการผิดปกติจะทำอย่างไรนะคะเขาก็คิดตามเขาก็บอก มันก็จำเป็นนะอาจารย์เพราะว่าการที่เรา มันเป็นป่าเหมือนเป็นป่าไม่ใช่ป่าไม้ใหญ่นะป่าละเมาะคือมีต้นไม้เล็กๆขึ้นอยู่นะคะลูกไม้นะคะขึ้นอยู่ไม่ใช่ว่าเป็นต้นไม้ใหญ่นะคะถ้าต้นไม้ใหญ่เอาไว้ค่ะเสียดายนะคะกว่าต้นยางจะกว่าต้นไม้เขาจะโตได้เราก็เก็บไว้แต่อันที่หมายถึงนี่ก็คือป่าละเมาะนะคะคือเขาตั้งใจว่าจะไปเปิดเฉพาะในแถวยางที่ปลูก แถวยางสักไอ้กว้างสัก2 เมตรแล้วก็ปลูกยางเงี้ยนะคะอันนั้นก็คืออันนั้นทำได้ไหมทำได้แต่ก็จะมีปัญหาว่าไอ้ลูกไม้เนี่ยต่อไปมันก็จะแก่งแย่ง รากมันอยากจะเข้ามาในแถวยางมันจะมาแก่งแย่งต้นยางนะคะก็เล่าให้เขาฟังก็มีทั้งคนที่เขาทำตามและเขาก็ไม่ทำตามคนที่ไม่ทำตามก็มีทีนี้พอต้นยางมันโตเขาก็มาเปรียบเทียบกันเห็นได้ชัดเลยค่ะคนที่เขาเตรียมดินดีต้นยางโตดีแล้วก็ไม่มีปวดปัญหาเรื่องวัชพืชไม่ต้องปวดหัวนะคะในขณะที่อีกรายหนึ่งเขาบอกว่าเขาจะเก็บไว้เขาจะทำตามที่เขาคิดนะคะก็เลยเป็นข้อดีเขาได้เปรียบเทียบกันพวกของเขาเนี่ยยางแค่แกรนไม่โตและมีปัญหาว่าไอ้ลูกต้นไม้เนี่ยที่เป็นไม้พุ่มเล็กๆนะคะขึ้นมาเนี่ยมันก็มาแย่งอาหารแย่งแดดแย่งอะไรเงี้ยทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับ การเจริญเติบโตของต้นยางค่ะต้นแค่แกนอันนี้ค่ะก็เลยเป็น อะไรเป็นตัวอย่างที่ดีเลยเปรียบเทียบนะคะก็คือชาวสวนยางแถวนั้นเขาก็ได้เปรียบเทียบนะคะว่าระหว่างการไถพรวนกับไม่ไถพรวนมันต่างกันอย่างไรค่ะอันนี้ก็เลยเป็นแบบว่าเหมือนกับเป็นตัวอย่างที่ดีเลยค่ะ รถ นะคะที่ไถเปิดหน้าดินนะคะจะเหมือนอย่างนี้ค่ะเราดูนะคะถ้าเราสังเกตดู ข้างหลังรถเนี่ยเขารถไถเขาจะมีไอตัวเป็นจานๆอยู่นะคะอันนี้เขาเรียกว่าจานนะคะจานที่จะกดลงไปในดินถ้าเป็นในไถพรวนเขาจะมี2อย่างคือไถพรวนไถพลิกดินเนี่ยจะเป็นผาน3นะคะก็จะไถ2รอบนะคะก็คือไถรอบแรกก็คือไถพลิกดินก่อนเอาดินข้างล่างขึ้นข้างบนมันจะช่วยให้ดินร่วนซุยด้วยให้โครงสร้างดินโป่งนะคะอันนี้ก็จะช่วยเราได้นะคะในการที่เราจะเตรียมดินจากพลิกดินแล้วนะคะก็คือให้ตากแดดสัก 2-3 วันนะคะเพื่อให้เชื้อโรคตายนะคะ ไถพรวนเห็นไหมคะผานเขาจะเยอะนะคะตรงนี้จะมีผานเยอะ มี7ผานถ้าเราเห็นนะจะมีจาน7จานนะคะอันนี้ก็คือความต่างกันก็คือ ถ้า7ผานเนี่ยก็จะไถตื้นนะคะก็คือเป็นการไถซอยดินให้มันเล็กลงไอ้ตัวแรกเนี่ยที่ไถพลิกดินเนี่ยมันจะเป็นก้อนใหญ่มากดินจะเป็นก้อนใหญ่มากนะคะเขาก็เลยจะต้องใช้7ผานก็คือไถพรวนนะคะมาพรวนดินให้มันย่อยลงไปนะคะเพื่อที่จะให้ ดินเนี่ย ย่อยดีนะคะเป็นเม็ดเล็กๆดีแล้วก็จากนั้นเราก็มาขุดมาปลูกอะไรเงี้ยมันก็เหมาะสมกับการ ให้ต้นยางโตได้และก็รากก็จะเดินได้สะดวกนะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะมาช่วยนะคะการไถพรวนนะคะอ้าวแล้วที่ บนเขาเราทำยังไงค่ะที่บนเขานะคะก็คือนี่ค่ะมันเป็นเขาใช่ไหมคะเห็นไหมคะจะไปไถพรวนได้ไหม ไม่แนะนำค่ะการไถพรวนในที่เขาเนี่ยถ้าไถเขาจะต้องมีวิธีการไถที่เป็นเนี่ยไถเป็นเหมือนกับขั้นบันไดนะคะแต่ว่าส่วนมากมันจะลำบากรถไถเข้าไปนะคะ แต่ทีนี้ที่ครูพิสมัยไปเจอนะคะมีปัญหานะคะแถวประเทศลาวนะคะ ที่ต่างชาติคนที่อยู่เหนือประเทศที่อยู่เหนือเข้าไปอ่ะก็มาเช่าพื้นที่ปลูกยาง และทีนี้ปรากฏว่าเขาทำไงหรือเปล่าคะเขาใช้รถไถรถจักรเครื่องจักรจักรใหญ่น่ะไถจากข้างบนลงล่างเลยนะคะไม่ได้ไถขวางแนวลาดชันนะคะปรากฏว่าโอ้เกิดปัญหาเกี่ยวกับ ดินพังทลายนะคะนี่แหละค่ะพวกนักอนุรักษ์มาดูนะโอ้ทำใจไม่ได้เลยเพราะทำให้ดินลงมาหมดเลยอย่างเงี้ยนะคะอันนี้คือการไถที่ไม่ถูกต้องนะคะจริงๆแล้วการทำขั้นบันไดตัวนี้เราสามารถที่ใช้รถไถเล็กได้ค่ะแต่ว่าไถตัดนะคะให้มันเป็นชานนะคะให้เป็นชานพักในแต่ละระดับชั้นเพื่อให้เราเดินไปกรีดยางได้แล้วต้นยางก็เป็นแถวเป็นแนวอย่างเงี้ยนะคะนี่นะคะต้องระวังนะคะอีกแบบหนึ่งในการที่ถ้าเป็นพื้นที่สูงชันนะคะเราจะต้องทำขั้นบันไดค่ะ แหล่งที่มีการระบาดของโรคอย่างเช่นเขตพื้นที่ฝนตกชุก ในเขตภาคใต้ เขตภาคตะวันออก แถวจันทร์ระยองตราดเนี่ยอันนี้นะฝนตกชุกและทางภาคอีสานเนี่ยต่อไปแถวริมแม่น้ำโขงนะคะตอนนี้ยังไม่มีปัญหาเพราะว่าเพิ่งปลูกยางรอบแรก แต่ว่าใกล้แล้วล่ะค่ะเพราะว่ายางที่เราปลูกตั้งแต่ปี โครงการอีสานเขียวตั้งแต่ปี 30 ตอนนี้ก็ยางก็อายุ 40 ปีแล้วก็คงเป็นยางรอบ2อันนี้ต่อไปก็อาจจะ เกิดปัญหาได้นะคะเพราะว่าเขาฝนตกชุกด้วยเหมือนกันลักษณะฝนตกชุกจะคล้ายๆกับทางภาคใต้นะคะ ทีนี้เขาก็ ให้ระวังค่ะว่าเราจะ เวลาเราโค่นยางแล้ว การที่โค่นยางแล้วแล้วมาปลูกยางเลย มันก็คล้ายว่าเชื้อมันยังอยู่ในดินนะคะที่เขาให้เอาเศษไม้เศษไม้เล็กๆนะคะเศษต่างๆค่ะรากชิ้นส่วนของต้นยางเดิมออกไปเพราะว่าเพื่อที่จะตัดไม่ให้มีเชื้อราตกค้างอยู่ในดินนะคะอันนี้มันยากไหมก็ยากค่ะแต่ว่าถ้าใครที่ต้องการที่จะปลูกต่อเลยมันจะต้อง เป็นคนละเอียดมากค่ะไม่อย่างนั้นนะปวดหัวมากเลยนะคะเพราะถ้าสมมติว่าเป็นโรครากนะคะมีเชื้อราที่ทำให้เป็นโรครากเนี่ยจะทำให้ต้นยางเนี่ยตายได้ค่ะแล้วก็ตายเยอะด้วยโอ้อันนี้ยิ่งปวดหัวมากกว่าค่ะเพราะฉะนั้นยอมเหนื่อยตอนนี้นะคะเราไถพรวน ไถพลิกดินก่อนไถพรวนแล้วก็มีการเอาเศษอะไรออกมาให้เยอะๆมากที่สุดนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือตัดวงจรเชื้อราค่ะก็คือหยุด พักเลยค่ะพักพื้นที่ไปสักปี2ปีนะคะสักปีนึงก็ได้อย่างน้อยอ่ะแล้วไปปลูกพืชอื่นปลูกสลับค่ะเพื่อตัดวงจรชีวิตของเชื้อราค่ะพอเชื้อราเขาไม่มีอาหารกินเขาก็ตายไปเองหายไปเองอะไรเงี้ยนะคะอันนี้คือวิธีการหนึ่งที่ทำนะถ้าทำได้นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะเป็นสิ่งที่ทางด้านวิชาการแนะนำค่ะเพราะว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะก็คือปลูกพืชอื่นเช่นพืชตระกูลถั่วก็ได้มาปรับสภาพดินค่ะหรือว่าเราอาจจะไปขอ พืชคลุมดินจากกรมพัฒนาที่ดินประเภทปอเทืองหรืออะไรก็ตามมาหว่านมาอะไรหรือว่าปลูกพืชอื่นพืชไร่อื่นที่เราได้รายได้อย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะมาปลูกสลับได้ค่ะอันนี้คือในกรณีที่ทำได้นะคะอยากจะให้ลองทำดูเราจะได้ตัดวงจรเชื้อราได้นะคะ เนี่ยพอเราปลูกถ้าเราไม่ตัดวงจรเชื้อรานะคะอย่างทางซ้ายมือนะคะเนี่ยต้นยางเราปลูกไปแล้วมันจะแสดงอาการผิดปกติ เพราะว่ารากมันถูกทำลายไงคะทางขวามือเนี่ยลักษณะของรากพอเราไปขุดดูนะคะจะเห็นเลยค่ะรากเนี่ยจะเป็นเชื้อราเข้าทำลายค่ะมันก็เลยส่งผลทำให้ใบเหลืองนะคะ และทีนี้ทำยังไงคะต่อไปต้นยางก็ตายค่ะเราก็ต้องขุดต้นยางนี้ออกไปอยู่ดีเพราะว่าไม่อย่างนั้นเชื้อรามันจะไปแพร่กระจายไปกับต้นอื่นนะคะ นี่แหละค่ะที่ว่าความสำคัญว่าถ้าเราตัดวงจรได้นะคะเป็นการลงทุนที่ประหยัดที่สุดก็คือ เปลี่ยนไปปลูกพืชอื่นก่อนสักปีนึง แล้วก็ค่อยกลับมาปลูกยางนะคะ การเตรียมพื้นที่ค่ะในสำหรับในสวนยางที่เคยมีประวัติที่ว่ามีการระบาดของโรคอยู่แล้วก็คือหมายถึงว่า ปลูกไปรอบที่แล้วนะคะ กรีดยางอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่เกิดเป็นโรครากขาว ต้นยางยืนต้นตายนะคะ อันนี้นะคะ ถ้ามีประวัติอย่างนี้ต้องระวังเลย ถ้าจะมาปลูกยางใหม่ ก็คือ วิธีการง่ายๆก็คือ นอกจากเราจะพักดินแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ต่อจากอันที่สองนะคะ ถ้าไม่สามารถพักดินได้ ก็แก้ปัญหาโดยที่ว่าเวลาเราขุดหลุมจะปลูกเราก็ใส่กำมะถันผงลงไปเลยค่ะ 240 กรัมต่อหลุมนะคะ เราจะไปปรับสภาพเป็นความเป็นกรดเป็นด่าง เพราะถ้าเราปรับความเป็นกรดเป็นด่างได้ เชื้อราบางอย่าง มันไม่ทนต่อกรดหรือว่า มันก็อาจจะตายได้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้มันจะช่วยให้เราไปปรับนะคะ หรือว่าไม่ทนต่อด่างก็ตายได้อย่างเงี้ยนะคะ อันนี้คือสิ่งข้อดีนะคะ เราสามารถที่จะแก้ปัญหาได้นะคะ ในเตรียมพื้นที่ และก็ อีกอันหนึ่งก็คือ ประโยชน์ก็คือการใส่กำมะถันผงเนี่ยเราจะไปทำลายเราจะไปส่งเสริมให้เชื้อราตัวอื่นนะคะเชื้อราตัวอื่นที่จะมาเป็นศัตรูกับเชื้อราตัวที่ทำให้เกิดโรครากนะคะ ก็คือเชื้อราตัวอื่นโต มันก็จะมาต่อสู้กับไอเชื้อราตัวที่เป็นตัวที่มากินโรครากเราเนี่ยเขาเรียกว่าเชื้อปฏิปักษ์นะคะ ก็คือ สร้างศัตรูให้มาฆ่าไอตัวเชื้อที่มันทำลายต้นยางเรานะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งนะคะที่เราสามารถใช้กำมะถันผงได้ค่ะ เดี๋ยวซึ่งเราก็ได้ครูพิสมัยก็มีโอกาสไปค่ะ ที่แถวจังหวัดทางใต้เนี่ยค่ะแถวพังงานะคะเขาก็เป็นโรคเขามีต้นยางที่เป็นนะคะเขาบอกว่าเขากลัวจังเลยเขาไม่อยากจะปลูกอีกแล้วเพราะกลัวว่าต้นยางเนี่ยจะเป็นโรครากอย่างนี้นะคะ ครูพิสมัยก็ได้ไปแนะนำเขาบอกว่าเราใช้กำมะถันผงใส่ลงไป หรือใส่ปุ๋ยที่ มีกำมะถันนะคะ อย่างพวกแอมโมเนียมซัลเฟตนะคะ บำรุงดินนะคะ ก็ช่วยได้ค่ะก็เขาก็บอกมาว่านี่เขาปลูกไปแล้ว 4-5 ปี ยังไม่มีปัญหาเรื่องโรครากขาวนะคะเขาก็ขอบคุณมานะคะ ก็ดีใจนะคะที่เขาเอาความรู้ไปใช้แล้วก็ได้ผลนะคะ อันนี้คือสิ่งหนึ่งค่ะที่สำคัญค่ะในการเตรียมดินนะคะ ที่จะช่วยให้ชาวสวนยางทำสวนยางที่ประสบความสำเร็จได้นะคะ เทคนิคค่ะที่ครูพิสมัยนำมานะคะเล่าให้ฟังนะคะ ถ้าอยากจะรู้ลึกๆนะคะ อย่าลืมติดตามครูพิสมัยค่ะ ตอนนี้มีคอร์สนะคะที่เปิดอยู่ ที่จะลงลึกเลยจับมือทำจนกระทั่งเราได้เงินล้านค่ะ ในการทำสวนยางนะคะ ใครสนใจให้ลงชื่อไว้เลยค่ะ ครูพิสมัยมีราคาย่อมเยาให้ค่ะ ช่วงที่เปิดตัวใหม่นะคะ พอเริ่ม ใกล้จะเปิดคอร์สเนี่ยราคาอาจจะสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นลงตั้งแต่ตอนนี้ไปเลยค่ะ การเตรียมพื้นที่ปลูกยางนะคะ เพื่อให้ต้นยางโตเร็วนะคะ ข้อแรกที่สำคัญก็คือ เกี่ยวข้องกับการกำจัดวัชพืชค่ะ ต้องทำลายตอไม้ออกไป กำจัดเก็บเศษไม้ออกให้หมดนะคะอย่าให้เหลือไว้ เพราะว่าเศษไม้เนี่ยบางที่มันจะเป็นตัวนำเชื้อโรคค่ะ อย่างเช่นเชื้อรานะคะ จะทำให้ มีปัญหาเกี่ยวกับระบบรากเราได้นะคะของก็คือ ในแหล่งที่เราพบว่ามีการระบาดของโรคนะคะ อย่างเช่นฝนตกหนักฝนตกชุกนะคะ อาจจะมีแบบว่าเจอว่าสวนนั้นเจอเกี่ยวกับโรครากเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้อง รู้ว่าแหล่งของเราเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดโรครากได้มาก เราก็เวลาเราโค่นยาง หรือจะปลูกใหม่ เราก็ควรจะมีการ พักดินนะคะ ก็คือตัดวงจรชีวิตของเชื้อราไป ก็โดยที่ว่าเราไปปลูกพืชอื่น สลับสักปีนึงแล้วค่อยกลับมาปลูกยางนะคะ อันนี้จะช่วยได้มากค่ะอันที่3ก็คือ ถ้าสวนเราเนี่ยเคยเป็นโรครากมาก่อน อันนี้ก็ต้องนั่นเหมือนกันค่ะว่านอกจากเราจะ หยุดวงจรสักปีหนึ่งก็คือปลูกพืชอื่น สลับกันสักปีหนึ่งและเวลาปลูกเราก็ใช้กรดกำมะถันผงนะคะเอามาใส่ในหลุมปลูกยางค่ะในการเตรียมพื้นที่ปลูกยางนะถ้าเราเตรียมให้ดีนะคะ เราจะไม่ปวดหัวเรื่องปลูกยางเลย และต้นยางเราก็จะโตดีค่ะ คิดถึงสวนยางแนวใหม่ คิดถึงครูพิสมัย สวนยาง expert สวัสดีค่ะ